การออกแบบเว็บไซต์การศึกษา เครื่องมือที่ใช้ใน WordPress ปลั๊กอิน WP Education ปลั๊กอิน WP Education ช่วยในการสร้างเว็บไซต์ทางการศึกษา สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์เคลื่อนที่และยังปรับแต่งได้ง่าย สามารถสร้างเว็บไซต์ทางการศึกษาที่กำหนดเองได้ไม่จำกัด ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหลักสูตรชั้นเรียนครูเป็นต้น และข้อมูลที่จำเป็นสำหรับเว็บไซต์ทางการศึกษา ปลั๊กอินนี้มีไว้สำหรับธีมเพื่อการศึกษาโดยเฉพาะ มีหน้ารายละเอียดการศึกษา หน้ารายละเอียดหลักสูตร หน้ารายละเอียดกิจกรรม หน้ารายละเอียดครูเป็นต้น คุณสมบัติพื้นฐานของปลั๊กอิน WP Education พร้อมสำหรับการใช้งานแบบเว็บ Responsive และโทรศัพท์มือถือ ไม่ต้องมีการเขียนโปรแกรมคำสั่ง มีตัวเลือกสำหรับการสร้างหน้าการศึกษาอย่างง่าย ใช้พื้นฐานการสร้างเว็บไซต์ด้วย Bootstrap Framework รองรับรูปแบบรูปภาพแบบไอคอน มีคุณสมบัติสนับสนุนการใช้งานรูปภาพ ความสามารถในการปรับแต่งจำนวนคอลัมน์ในการแสดงผล สามารถใช้งานเข้ากันได้กับทุกโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ คุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมของปลั๊กอิน WP Education นอกจากคุณสมบัติพื้นฐาน WP Education ยังมีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ตัวอย่างเว็บไซต์การศึกษาที่พัฒนาด้วยปลั๊กอิน WP Education การติดตั้งปลั๊กอิน WP Education การติดตั้ง WP Education วิธีการติดตั้ง WP Education ปลั๊กอิน Education WordPress และทำให้สามารถใช้งานได้นะครับ ในหน้าของ Dashboard หลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้ามาสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปเลือกที่เมนู ปลั๊กอิน นะครับ เลือกที่เมนู ปลั๊กอิน คลิกที่เมนู ปลั๊กอิน ได้เลยนะครับ เมื่อมันขึ้นหน้าในส่วนของการจัดการ ปลั๊กอิน นะครับ ให้เราไปคลิกที่ Add New นะฮะ คลิกที่ Add New เพื่อที่จะไปค้นหาตัว ปลั๊กอิน ที่เราจะทำการ install มาใช้งานนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าในส่วนของ ปลั๊กอิน แบบนี้ให้นะครับ แต่มันยังไม่เห็นตัว ปลั๊กอิน ที่เราต้องการที่จะเอามาใช้งานคือตัว WP Education นะครับ ให้เราไปที่ ช่อง Search Plugin นะครับที่อยู่ทางด้านขวามือแล้วก็ใส่ชื่อของ Plugin เข้าไปได้เลยก็คือ WP Education ใส่ keyword เข้าไปแล้วรอสักครู่นะครับรอสักครู่ระบบจะค้นหาให้ นะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของตัว WP Education ขึ้นมาซึ่งเป็นตัว Plugin ที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราได้ Plugin ที่ต้องการแล้วนะครับให้เราคลิกที่ Install Now เพื่อทำการติดตั้ง Plugin WP Education นะครับ หลังจากที่เรา install เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็จะมี ปุ่ม Activate ขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ เราก็ทำการคลิกที่ปุ่ม Activate ได้เลยนะครับ รอ Activate สักครู่นะครับ เมื่อเรา Activate เสร็จก็จะขึ้นหน้าในส่วนของ WP Education ให้เราติดตั้ง ปลั๊กอินของ WP Education เพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วยกัน 3 ตัวนะครับ ตามนี้นะครับก็จะมีในตัวของ Install CMB2 Install Elementor Install Contact Form 7 นะฮะก็ไล่ install ทีละตัวได้เลยนะครับอ่ะนี้เราก็เริ่มที่ตัว CMB2 ก่อนนะครับ คลิก install install เสร็จนะครับ ตอนนี้มันกำลัง install อยู่นะครับ หลังจาก install เสร็จเราก็ต้องทำการ activate plugin นะครับ อย่างนี้นะครับพอ install เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของการ activate plugin ของตัว CMB2 ให้คลิกเข้าไปได้เลยนะครับทำการ activate นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันกำลังทำการ activate อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นในส่วนของตัว ปลั๊กอินเมื่อกี้นะครับ ข้างล่างนี้ให้ จากนั้นเหลืออีก 2 ตัวคือในส่วนของ Elementor ทำการ install นะครับ ทำการ install แล้วก็ ทำการ activate นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลัง install อยู่ หลังจาก install เสร็จก็ขึ้นปุ่ม activate plugin นะครับ ก็ทำการคลิกที่ activate plugin ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของการ create your first page แบบนี้ให้นะครับ อันนี้คือในส่วนของ Elementor นะครับ นี่ก็ลองคลิกดูก็ได้นะครับ อันนี้มันก็จะขึ้นหน้าในส่วนของการจัดการในส่วนของ plugin Elementor ให้นะครับ ตอนนี้ยังเหลือตัว plugin อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือให้เรา back กลับมาแล้วก็ไปคลิกที่ WP Education นะครับ กลับมาคลิกที่ WP Education แล้วก็ไป install ตัว Contact Form นะครับ ทำการ install ให้ครบนะครับ install เสร็จก็ activate plugin นะครับ activate plugin รอสักครู่นะครับ หลังจาก activate เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาดูหรือว่ามาคลิกในส่วนของตัว WP Education ทางด้านนี้นะครับ หรือเมื่อกี้ถ้าเอาเมาส์ชี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเมนูย่อยขึ้นมาทางด้านขวามือ แต่ถ้าเราไปคลิกมันก็จะมีเมนูย่อยลงมาด้านล่างนะครับ ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วย 5 เมนูในการจัดการตัว WP Education หรือว่าตัว ปลั๊กอิน ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วย คอร์ส ก็คือจัดการเกี่ยวกับคอร์สต่างๆนะครับประกอบไปด้วย Teacher นะครับ จัดการเกี่ยวกับครูนะฮะหรือว่าอาจารย์นะครับ มีในส่วนของเมนู Gallery นะครับ จัดการเกี่ยวกับ Gallery ต่างๆ เกี่ยวกับเมนู Event นะครับ จัดการเกี่ยวกับ Event ของเว็บไซต์ แล้วก็ในส่วนของ Option นะครับ ในการไปจัดการเกี่ยวกับพวก Course Teacher หรือว่าอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือในการติดตั้งตัว ปลั๊กอิน WP Education นะครับ เพื่อเอามาใช้ในการสร้างเว็บไซต์ทางการศึกษา